สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Go IT หลังจากที่เราห่างหายจากการอัพคลิปไปสักพักนะครับ เราอยู่กันกับเครื่อง T2T นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน PSU ของเครื่องลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยน PSU ใหม่นะครับ ลูกค้าส่งมาทั้งเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราจะมาดู จุดยึด PSU ของเครื่อง T2T ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับให้ถอดน็อตสะพานไฟนะครับ ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็ ถอดสายเชื่อมต่อนะครับ PSU กับตัว Control Board นะครับ แล้วก็แกะน็อตยึด PSU 4 ตัวนะครับมาเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันเลย โอเคนะครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีกันกระแทกรอง PSU มานะครับ นี่เป็น PSU ตัวใหม่เลยนะครับ ซีลสีฟ้านี้เราจะแกะออกก็ได้หรือไม่แกะออกก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่แกะนะครับ เดี๋ยวเราประกอบกับตัวเครื่องเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราติดตั้ง PSU แล้วนะครับ อย่าลืมเสียบสาย 6 พินกับสาย 4 พินเข้ากับ control board ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊ก test เครื่องกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เรา test เครื่องมาแล้วสักพักนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการส่งมาซ่อมนะครับ หรือต้องการสั่งซื้อเครื่องนะครับ สามารถ ติดต่อไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Go IT มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ